Not yet. The lightheaded was that was crazy. Peaches was a dare to
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ หอมยันฉี่กันเลยทีเดียว ดูได้จากคอมเมนต์ของลูกค้าที่พิมพ์มาบอก แถมรสชาติก็ดี ดี กินแล้วก็ดี ดี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอด Petssy Coffee ใน Shopee ก็มีละเด้อบาทนี่ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ก็เข้าไปซื้อได้ง่ายๆโหลดเด้อบาทนี่ เอ้า ส้นแก้ว Cheers สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้ป้าเพชรซี่กำลังจะไปหา พี่มาร์คเผ็ด เผ็ดมาร์คนะคะ นัดลุงคริสไว้ตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ลุงคริสเขาไปเขาไป ต่อ พาสปอร์ตค่ะ แล้วทีนี้เขาจะนั่ง บี ที เอส มาจากเพลินจิตค่ะ ก็ตรงนี้เราตอนนี้ป้าเพชรซี่ก็ให้ ตุ๊กตุ๊กทางโรงแรมไปส่งหน้าปากซอยแล้วป้าเพชรซี่ก็จะต้องเดินไปตรง เอ่อ เอกมัยเนี่ยค่ะ น่าจะเป็น บี ที เอส เอกมัย เพราะว่า เพจมาร์คเขาอยู่ตรงนั้นพอดีพอดีอะค่ะ ก็จะเดินไปรอลุงคริสเพราะก่อนลุงคริสจะนั่ง บี ที เอส มาเพราะตรงนี้มันก็ไม่ใช่จะใกล้ๆนะคะ มันก็เดินไป สองสามซอยเหมือนกันนะคะ เพราะว่านี้เขาส่งให้แค่หน้าปากซอยนะคะ เดี๋ยวโอ้โหหลายปีสองปีกว่าแล้วค่ะ ไม่ได้กินเผ็ดมาร์คเผ็ดมากเผ็ดมาร์คนะคะ ของพี่มาวินนะคะ เดี๋ยวไปกินกะเพรากันเนาะ นี่ค่ะ รถตุ๊กตุ๊กทางโรงแรมเราก็มาส่งตรงหน้าปากซอยนี่ค่ะ แฟนทางบ้าน ก็ส่งแค่นี้ค่ะ ที่เหลือก็เราเรียกแท็กซี่หรือว่านั่ง บี ที เอส ไปเองนะคะ ป้าเพชรซี่ก็จะเดินไป เพราะว่า ร้านอ่า ของ เพจมาร์กนะคะ เขาจะอยู่ตรงบันได ของ บี ที เอส เลยค่ะ นั่นค่ะ เห็นไหมคะ ป้ายเหลืองๆแดงๆนะคะ แจ่มเลยค่ะ อยู่ขวามือเรานะคะ นี่ค่ะ ตรงข้ามนี่เลยค่ะ ป้าเพชรซี่ต้องข้ามไปค่ะ ก็ป้าเพชรซี่ก็จะยืนรอลุงคริสตรงนี้นะคะ ลุงมาจากเพลินจิตก็น่าจะออกประตูนี้นะคะ คิดโทรมาค่ะ ลุงคริสไปถึงก่อนป้าเพชรซี่แล้วค่ะ ไม่รู้แกลงทางไหนค่ะ ป้าเพชรซี่สาดัก ดักอยู่นะคะ ไม่รู้ลงสะพานไหนงงเหมือนกันค่ะ สาดักตรงทางออกแล้วนะคะ หรือมันลงอีกทางได้หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ต้องต่อคิวหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ โอ้นั่งรอคิวแน่เลยค่ะ เต็มเลยอ่ะ Have to wait หรือเปล่าคนเยอะมาก เขามีเก้าอี้ให้นั่งรอข้างนอกค่ะ โอ้โห คนเยอะจริงๆค่ะในช่วงนี้น่าน่าเที่ยวด้วยค่ะ ดูเขามีเก้าอี้ให้นั่งค่ะ เขาบอกประมาณรอประมาณสิบห้านาที เย้ นี่นะคะ ราคาอาหารเขาค่ะ เราก็ไปสั่งสั่งที่เราจะเอาอะไรแล้วนะคะก็ให้เบอร์เรามาเดี๋ยวเขาก็จะมาเรียกนะคะ เวลาโต๊ะว่างนะคะ นะเขาก็จะเรียกเป็นคิวเข้าไป seventy-four six ลุงคริสมารอตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สิบห้านาทีป้าเพชรก็ไปรออยู่ข้างบน แต่ลุงอ่ะ มาถึงนี่แล้ว แล้วก็ไม่เคลียร์กับเรา เหมือนกับแกบอกว่า แกกำลังเดินมากำลังจะขึ้น บี ที เอส ก็เลยเข้าใจผิดกัน แกก็มารอ ที่ป้าเพชรออกจากโรงแรมมาแกมารอ แกอยู่ที่นี่แล้วค่ะ แล้วแกมาอยู่ที่นี่แกก็ไม่เข้าไปเอาบัตรคิวค่ะ แกไม่เข้าไปเอาบัตรคิว ทีนี้คนที่เข้ามาที่หลังเขาเข้าไปเอาบัตรคิวก็ต้องเรียกคนที่มีบัตรคิวเข้าไปค่ะ คนที่ไม่มีบัตรคิวก็ ก็ ก็ต้องรอกลายเป็นแกมาก่อนก่อนคนอื่น แต่แกไม่มีบัตรคิว <laughs> ก็เพิ่งได้มาค่ะ
Is it?
เผ็ดกลางนะคะ สองปีที่แล้วมากินเผ็ดจัดกินไม่ได้
I feel like non-spicy has no flavor.
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ same same ถูกจะเผ็ดนะ ลิ้นบางหรือเปล่าเออมาแล้ว กะเพราวากิวของลุงคริสค่ะ เขาไม่ได้สับเนาะเขาเป็นเนื้อชิ้นอ่ะอันเนี้ย ตอนแรกอะสั่งเขาไข่ ป้าสั่งเขาไข่โอ้ชิ้นใหญ่มาก
I gotta go buy.
ใช่ เขาให้เยอะนะคะเนี่ย เนื้อวากิวนะคะเนี่ย เป็นไง เผ็ดไหมอุ้ยอันนี้เผ็ดอ่ะ ขนาดเผ็ดกลางนะ ยังบอกไม่เผ็ดอ่ะ อืม ไข่ดาว perfect ตอนแรกอะค่ะ ป้าสั่ง เขาให้เอา
Oh, you're fine?
สุกๆเขาบอกว่าเขา
You're fine?
มีเวอร์ชั่นเดียวคือเวอร์ชั่นแบบนี้นะคะ
Yeah, yeah, yeah.
เนี่ย อุ้ยแต่อร่อยเขาผัดแห้งๆเหมือนกัน dry เนาะ แบบเขาผัดไฟไฟ dry เขาผัดแบบแห้งๆค่ะ อุ้ยแต่พริกเขาเผ็ดอ่ะนี่ขนาดเผ็ดกลางนะคะ แบบระดับสี่อะค่ะ สูงสุดคือมีห้าระดับ ถ้าเผ็ดไม่พอนะคะเนี่ยพริกขี้หนูค่ะ คนเยอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยสะดวกใจ ไม่เคยผิดหวังเลย สองปีที่แล้วมา ยังไงนะเผ็ดเหมือนเดิม สองปีที่แล้วอ่ะป้าสั่ง แบบเผ็ดมากเลยระดับห้าเลย สูงสุดแล้วอ่ะ อันนี้ระดับสี่นะ เนี่ยดู เหงื่อเริ่มออกว่ะ
Start to sweat?
อืม
My goal is to finish this.
You got it.
Last time saw Betsy say number five. Level five.
And you're not eating that.
For two months, huh?
อืม
I don't like tofu. Yeah, she really asked me and I was like, oh no. Why did you get that vegetarian option?
นี่อะไรของผมว่าทำไมมันเผ็ดจัง
You're not even vegetarian.
เผ็ดไหม
No. But it's okay for me.
ไข่ดาวไข่ดาวให้ลุงค่ะเพราะว่าไข่ดาวไม่สุก
Yeah, I knew you.
ลุงเขาขอเขาชอบ
She was like, she um yeah, she was like, take get him the antacids. I was like, he's not gonna take that. <laughs> I know you.
เขาจะ love นะ ดีค่ะโรงแรม
You probably do need it, but you won't drink it.
What does that do? It just helps your acid.
Your acid, because you, you're taking spice, right? So more acidic. Damn, that didn't fill me up.
Yeah.
เห็นจริง จานจะ
Last bite. I like the Thai basil. It kind of tastes like French kangkong. A little
Bit better, bit better.
Yeah. But like when it's mixed up, it's nice.
Very spicy.
What? No. Yeah, it's cool.
Fed. Hey.
Had one.
I did three. No. Oh.
But I had one.
I got two.
ใส่น้ำปลาเพิ่ม
And then chug it with this.
Oh, the gas. That's gas.
โอ้ยเมื่อกี้ยังตักพริกมาให้อีก โอ้ยจะไม่ไหวแล้ว
Just give me two minutes.
ดูเนี่ย นี่เผ็ดจริงๆนะเนี่ย
It's hitting me after, nah?
Like we're in for a ride.
Not yet. The lightheaded was, that was crazy. Peaches was a dare for me.
จะหมดแล้วค่ะ ปาไปซี่ยังเหลือตั้งครึ่งจานค่ะ ปีที่แล้วอ่ะลุงคริสบอกว่าเฮ้ยสั่งเผ็ด
I'm good. That was good.
แบบระดับห้าทำไมกินได้
Thank you very much, Mark.
คือเหมือนลิ้นป้าเพรชชี่เหมือนตอนนี้เหมือนลิ้นมันบางลง เหมือนลิ้นบางลง
I wanna
Imagine if he turns up.
I don't have Instagram. I reckon
เผ็ดกว่าเดิมแบบเหมือนมันเผ็ดกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้อะแต่มันอร่อย จริงๆนะคะรสชาติอร่อยมาก แสดงว่าปากเรามัน มันมันร้อนปากอ่ะ มันไม่ใช่เผ็ดแบบมันร้อนปากอ่ะ
Couple Mark. No Mark Wiens.
But cannot stop eat เนอะ
Huh?
Cannot stop eat very good taste.
Yeah.
รสชาติอร่อยมาก ลุงคิดในระดับสองนะคะ ความพิเศษระดับสี่ สูงสุดระดับห้า
He wrote me a message.
<laughs>
ไปแล้วน่ารักก็น่ารัก
Oh yeah. I have a message for everybody.
ไม่รู้ประเทศไหนอะแต่เขาพูดเขาน่ารักกันมาก
Uh, you have to take a picture from the message then maybe.
Mark Wiens is my friend.
Sorry, can I take it? Uh, Here's the message from, from Mark Wiens. Sorry I missed you. I'm traveling for food right now, but thank you very much for coming to Pet Mark from Mark Wiens. <laughs> Thanks.
มาเป็นนักสไตล์ only writing เหรอ
<laughs> You're writing a, a letter for everybody.
อืม ปวดสวยเลยตัว ปวดเผ็ดจริงๆ แต่อร่อย อร่อยมาก ไม่ใช่เผ็ดมาก only นะ อร่อยมากเลย ทอมทำดีไหม
No, I don't think so. But I will tell him to go.
ทอม he like เผ็ดอ่ะ
No, not so much.
ก็ตอนนี้นะคะป้าเพชชี่กับลุงคริสจะกลับโรงแรมกันแล้วนะคะ เพราะเรามีแผนกันไปต่อนะคะ ก็นะคะ มีอินเดียที่นั่งกินตรงข้ามเราเขาก็ยังไม่ไปไหนค่ะ เราก็เลยแซวเขาว่า จะรอย่อยและกินต่อใช่ไหม ก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะคะ น่ารักค่ะทั้งกรุ๊ปเขาเลยค่ะ แต่เขายังนั่งอยู่หน้าร้านเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.